มื้อนี้ยายแอดเก็บคะน้าเด้อ ใบคะน้าเด้อ อันเก่าหมดล่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเก็บไปให้ แบ่งหมู่ผัดนำจ้า เก็บใบคะน้าอ่อนเมื่อวานมันฝนตก จ้า พอดีมันฝนตกเพื่อนๆยายก็เลยมาเก็บอีกจ้ะ มื้อนี้น้ำไปเด้อ มื้อนี้น้ำไป วันวันนี้ทุ่มหนึ่งจริงๆจ้ะ วันนี้ หนึ่งทุ่มตรงพอดีจ้ะ อันนี้ไม่โกหกละหนึ่งทุ่มตรงจ้ะ เมื่อวานดูนาฬิกาเป็นยังไง มันเหนื่อยมากอะ เมื่อวานทำแยมเพื่อนๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวก็มาเก็บเอาแต่ยอดมันคือเก่า หมูเขาเอาไปต้มกินไหมเพื่อนๆ เนี่ย คือเปิดเพลงแห้งแท้ รถคาราวาน คือรถตู้เหรอจ๊ะคาราวาน เอาเป็นอย่าง ไม่มี เราไม่ไปใกล้ หนึ่งทุ่มจ้า ยายมาเดินเล่น หนึ่งทุ่มเด้อเพื่อนๆหนึ่งทุ่มจ้ามาเก็บใบคะ มาเก็บใบคะน้าจ้ะ สวยมากเลยว่ะ สวยจริงๆเลย บางทียายแอดพูดผิดพูดอะไรก็ขอโทษเด้อเพื่อนๆเด้อ อุ้ยจุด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  เอาไปลวกกินไหม มื้ออื่น อื่นสิเฮ็ดอันนั้นบ่เพื่อนๆ อืม ก็สิเฮ็ดน้ำพริก เอาไปลวกกินกับน้ำพริกมื้ออื่น เด้อเพื่อนๆก็สิเอาไปไปเฮ็ดน้ำพริกกินมื้ออื่นไหม ผู้ใดมา ผู้ใดก็สิเก็บคือยายแอดนี่แหละถ้าเห็นหั่นเพื่อนๆ ยายแอดบ่ได้กินคนเดียวเด้อ แอดเอาไปให้หมู่นำจ้า อืม ใส่ถุงก็ยากยาก มือเมื่อวานนี่เก็บ บุบลูเบอร์รี่ จ้าเพื่อนๆตะวันทุ่มหนึ่ง ลมพัดน้ำตาไหล แต่เด็กน้อยวัยรุ่นล่ะมันมันมันมา เนาะบอก จะบอกเนาะมันอยู่ใส่ก็มีหมด เอ้ย บ่ห่วงตัวเจ้าของ บ่ฮักตัวเจ้าของเลย ไม่รักตัวเจ้าของเลย นี่ขนาดนั้นเลยอะไร คนเป็นผู้ชายนะยังทำลาย โอ้ยคิดฮอดหลานเด้อเด้อโควิดเอ้ยอย่ามาเด้อ โควิดเอ้ยอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อไปให้ไกลๆเลย ข้อยก็หมดคำสิเว้าแล้วล่ะ ปีนี้อยากกินคะน้ายาวอีหลี เพราะฝนมันตก ฝนมันตกก็เลย กินจนฮอดเดือนสิงหาล่ะเพื่อนๆ กินคะน้าจนฮอดเดือนสิงหาจ้ะ เห็นบ่เพื่อนๆ ยอดไหม ได้ผัดสองสามจานจะเห็นน่ะสิค่อยเก็บไป ได้กินอิ่มสี่หาคนเด้อ ค่อยเก็บไปเที่ยวละเที่ยวนะ คนละถ้วยละถ้วยนี่ อันนี้ก็ได้จานหนึ่งเลยเด้เพื่อนๆจานใหญ่ๆหนึ่งเลยนี่ นี่ เพราะว่า มันหลายเพื่อนๆ อ่ะก็สิเอาไปลวกน้ำพริกกินบางทีข้อยก็บ่ได้ ก็บ่ได้ลง YouTube เด้อจ้า นี่จ้ะ นี่ ยอดงามอยู่เด้เพื่อนๆเห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ ฝนมันตกจ้ะ เดือนหน้าก็บ่ตายจ้ะ ฝนมันตก กินยาวเลย กินกระเทียมก็กินยาว กระเทียมก็กินสามเดือนกระเทียมปลา แล้วก็มากินคะน้าต่อ สามเดือน สามเดือน จนถึงเดือนหน้าก็เดือนสิงหา มันเกิดหลานชายแล้ว สามมันก็หาเงินได้ก็ วันเกิดหลาน เก็บเจ้าของนิดๆหน่อยๆนี่ แค่นี้ก็พอแล้วนี่เพื่อนๆเขาก็เอาไปให้หมู่แล้ว นี่เพื่อนๆมีแต่ยอดอวบๆไหมเพื่อนๆเห็นปะ นี่นะ อืม เห็นบ่เพื่อนๆเห็นบ่ งามงาม ว่าเป็นตาย่านเด้อค่ะมีคนอยู่จ้ะ หนึ่งทุ่มนะวันนี้ยายแอดมาหนึ่งทุ่ม สองทุ่มก็กลับแล้วค่ะ นี่ อ่อนๆเลยเพื่อนๆบ่ได้ตัวเลยนี่ อ่อนบักขนาดเลย อาด เถอะ ที่ขอยายแอดมาเก็บ นี่ เห็นบ่ ปาดก็หลายแถมมา เห็นบ่เพื่อนๆหลายอีหลีเด้เห็นบ่ อืม อ่อนๆยอดอ่อนๆงามงาม ขนาดปีนี้ ขึ้นหมดปีเลย นี่เห็นบ่เพื่อนๆ งามบ่ บ่มีคนละเด้อทุ่มหนึ่ง ก็สิมามื้ออื่น ก็จะไปทะเลสาบกันน่ะล่ะเพื่อนๆ ไปทะเลสาบ พูดนะ เห็นบ่ อืมตะเวน ทุ่มหนึ่งหนึ่งทุ่ม มาเก็บคะน้า มาเก็บใบ ยอดคะน้าจ้ะ ยอดอ่อนๆอวบๆ ไอ้หยาไม่ได้เอาอะไรมาให้เธอเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็ไปวัดแล้ว พรุ่งนี้จะไปวัด ไปเดินเล่นป่า จะไปเดินเล่นป่า แอปเปิ้ล พรุ่งนี้จะไปเดินเล่นป่าแอปเปิ้ลนะ เนาะ มีที่ไปเยอะ มีที่ไปเยอะแยะ แต่แปะเป็นลม นี่ เยอะแยะเลย คนคอยกินก็คอยกินนั่นแหละเพื่อนๆอย่าเก็บไปให้เพื่อนๆด้วยเด้อ อย่าไปเก็บคนเดียวเห็นบ่เพื่อนๆฝนมันตกมันก็ขึ้นมา เห็นบ่ ฝนตกขึ้นมาสิไง นี่ นี่ ย้ายหลาย ที่เก็บนิด สองสามกัวก็พอกินแล้วเพื่อนๆอยากบริย่างไปถึงพูนอีกคือเก่า นี่เห็นบ่ แล้วก็ได้ย่างมาแค่นี้แหละเพื่อนๆนี่พอเดียว ก็เดียวก็เหลือเฟือเด้เพื่อนๆสองสามกอมองนี่ไหมเห็นบ่ แล้วก็เก็บต้นยอดจังสิไหม นี่ นี่ เก็บแต่ใบอ่อนจ้ะเก็บแต่ใบอ่อน เห็นบ่ บ้างตรงนี้ก่อนนะ เก็บแต่ใบอ่อนนะคะ นี่ ไปผัด หมูเขาสิเฮ็ดไอ้นั่น ก็ เห็นบ่คุณเพื่อนใบอ่อนๆเห็นบ่ นี่ นี่บ่ต้องไปแช่แข็งอหย่างดอกเพื่อนๆ ต้องไปแช่แข็งไปแช่อหย่างดอกเนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่ หลายคักโพดเพื่อนๆเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ตะเวนสวยสวยเพื่อนๆ มีคนอยู่จ้ะ ทุ่มหนึ่งแล้วจ้ะ ทุ่มหนึ่งแล้วเด้อ นี่ก่อนเห็นงามงามเบิ่งเลย เออ นี่อาเฮ็ดงานเนี่ยถ้าบ่ส่งให้ลูกให้หลานกินนะโอ้ ยายคนเดียวเนี่ยโอ้ย เอาเงินไปหม้องใดบ่ เออ ตายแล้ว หลายคักโพดเพื่อนๆไปย่างเหรียญก็แย่แอด หนึ่งทุ่มตรงแล้วจ้ะ คนจูงหมา คนจูงหมาจูงแมว ได้หลายเด้อเด้อเพื่อนๆเนี่ย ใบอ่อนมันเห็นปะ ลม โอ้ยปีนี้มัน บ่บ่ค่อยฮ้อนเท่าไหร่หรอกแต่ว่ากลางเว้นมันสิฮ้อนแหน่จักหน่อย แต่พอ พอตกมา ทุ่มสองทุ่มมันก็อากาศก็สิเย็น มันบ่สูญพันธุ์ดอกจ้ะ เห็นบ่ยอดเต็มเลยเห็นบ่เพื่อนๆนะ เห็นบ่ เนี่ย ยายก็เอาแต่ยอดอ่อนๆไปให้เขาผัดจังซี่แหม เห็นไหม อืม อืม เห็นบ่ เนี่ย เอาผัดใส่ยอดอ่อนๆบ่อ่อน ยายก็บ่เอา อ่อนคักๆ ยอดน้อยๆ แก่ยายก็บ่เอาเด้ อ่อนมัน อ่อน อ่อนๆจังซี่แหมเพื่อนๆ เนี่ย พอละ พอละ กินอาทิตย์หนึ่งเท่านี้พอจ้ะ อาทิตย์ละเที่ย เห็นบ่เพื่อนๆ อาทิตย์ละเที่ยจ้ะ จะเป็น หนึ่งทุ่มแล้วนะหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มยี่สิบนาที อืม นาฬิกาก็เร็วเร็วเนาะเพื่อนๆเนาะ ทุ่มยี่สิบนาที เฮ็ดไปชาตินั่นละเพื่อนค่ามันได้ เอาเงินไปแจกลูกๆหลานๆเฮ็ดบุญแน่เฮ็ดหยังเนี่ยนะ เออเฮ็ดสิเฮ็ดแบบนั้นล่ะ เห็นบ่เพื่อนๆว่ามันก็อดบ่ได้เด้แต่ว่ายายบ่ บ่เอาอันใบแก่แห้งเนาะ เอาแต่ใบน้อยๆนี่ นี่เอาแต่ใบน้อยๆจังซี่ ผัด เห็นบ่ ใบน้อยๆเลย นี่ นี่ไง ใบน้อยๆเท่านี้เพื่อนๆ เออ อุ้ยเพื่อนๆมันหลายอีหลีเด้ท่านสิเอาอีหลีน่ะ บ่อึดบ่อยากเด้อ ยายสิบอก นี่ นี่ ถ้าเป็นเพื่อนๆก็เก็บคือยายแอดคือกันเบิ่งแน่น่ะเป็นกอ มันแตกมาใหม่ไหมเพื่อนๆเบิ่งแน่ เนี่ย นี่ไหม นี่น้อยนี่ไหม เนี่ย แห้งเก็บแห้งแตกเด้อ นี่มันแตกมาใหม่ เห็นบ่เพื่อนๆเลย แห้งเก็บแห้งแตกหยอดเด้อ เห็นบ่มันแตกมา เห็นบ่เพื่อนๆเลย เก็บแห้งแตก หลากหลายนะ พูดนะ เฮียก็สิเลือกแล้วพูดนะ พูนตะเวน แห้งเก็บแห้งแตกจ้า นี่ อาจจะกิน กินเมื่อสองเดือนที่แล้วมัน อาจสินี่เพื่อนๆก็ทุกก่อเลย ทุกก่อเลยเพื่อนๆเอาใบใบอ่อนมัน ผัดแสบเพื่อนเด้อ ใบอ่อนๆมันแม่เพื่อนๆฝนมันตกมาเรื่อยอยู่ ฝนปีนี้บ่ทันเศร้าไง มันก็เลย เห็นไหมเพื่อนๆแย่เศร้าเก็บล่ะ เต็มอยู่ พูดเต็มเลย เห็นไหม ยายจะพยางไปชักข้าวเลยเอากระสิย่างกลับแล้ว ย่างกลับแล้ว มันเต็มอยู่ บ่มีผู้ใดมาหยุ่งกับยายแอดเลย เออ คนเดียวนั่นแหละเก็บไปให้หมูให้พวกกิน เนี่ยยอดเต็มเลย คือเก็บกระเทียมคือกัน หลายๆป้ากับเขาคนเดียว นี่ ปล่อยพ่อใหญ่ไว้กับรถ แล้วก็ย่าง ไปแล้วตะเวน เพราะว่ามื้อนี้หมู่บ้านข่อยว่าข่อยไปอันทะเลสาบ อันนี้ทะเลน้ำเค็มเด้อจ้ะ ทะเลสาบมันจะเป็นทะเลน้ำจืดเวลาหนาวมากมันจะเป็นน้ำแข็งหมดนะมาเขาก็เลยเอิ้นทะเลสาบ อืมเขาสาบให้เวลาหนาวมา ย่างเทิงน้ำแข็งหาปลาเจาะหูกันเทิงน้ำแข็งเห็นบ่ หลายๆประเทศถ้าหนาวแห้งๆนะ เขาสิเจาะเบิ่งแค่เท่าเอาล่ะ ปงไม้ กินบ่หมดจ้ะ เอาแค่กินหมด เอาแค่กินหมดจ้ะเพื่อนๆมันบ่อึดบ่อยากไงเห็นบ่ ยอดเต็มอยู่ เนี่ยเห็นบ่ ยอดเต็มอยู่เพื่อนๆเห็นไหม พวกไอ้ รถอันนั้นเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆยอดน้อยๆเห็นไหม อยู่ข้างในเห็นไหม เอ๊ะกำลังปรุงเห็นไหม เนี่ย ฝนบ่อึดพอฝนมันฝนมันตกมันบ่อึดเด้ บ่อึดเด้ หมู่เขาว่าคือขยันแท้วะเออกินถ้าสูล่อกินอะไรเห็ดอีหยังล่ะเพื่อนๆคือเห็ดดอกใหญ่แต่เห็ดอีหยัง เห็ดอีหยังล่ะ เฮ็ดอีหยังล่ะเพื่อนๆ พี่ พี่ เฮ็ดอีหยังล่ะ ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง บ่ฮู้จักเขาบ่ฮู้จักชื่อ ก็บ่กินเนาะเพื่อนๆเนาะ เต็มไปด้วย บ่มีคนแล้วจ้า คนไปนอนแล้ว คนไปนอนแล้ว ขี้คร้านย่างไปทางพูน เห็นบ่ ข้อยสิคร้านย่างไปทางพู้นเด้อเพื่อนๆย่างแค่นี้พอเนาะมื้อนี้ เห็นบ่ คนเขาย่างไปทะเล เห็นบ่เพื่อนๆ แต่เว้นมื้อนี้ แต่มันบ่มืดหรอกเพราะว่ามันเป็น summer มันก็เลย มื้อนี้มันคือฝนสิตกฝนสิตกบ่ตายง่ายเด้เพื่อนๆยายกินจนสิ้นเสียงหา ยายก็สิเก็บเอาไปให้หมู่นี่ นี่เพื่อนๆ มีแต่ดอกงามๆมีแต่ยอดงามๆเลย แค่นี้ก็ได้หาหกคนแล้วจ้าคนที่เขาสิกินนะ แต่ยายแอดมาถ่ายคลิปซื่อๆยายแอดก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ ถ้ายายแอดมามาเก็บก็ เพื่อนๆก็บ่มี บ่ได้กินเนาะเพราะว่าคนเฮาเนาะ เพราะยายแอดแล้วงานง่ายจ้ะ ค่ำๆยายแอดสิบ่เฮ็ดจ้ะ ยายแอดมาเบิ่งพ่อใหญ่จ้ะ ก็เลยเฮ็ดเองจ้ะ พอได้เงินให้หลานกินเนาะอยู่นี่เฮาสบายคนเดียวบ่ได้เฮาต้องให้หลานอิ่มนำน่ะจ้ะ ก็เลย เอ่อ บ่ฮู้ เนี่ยนะ เห็นบ่ เห็นบ่เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ bye bye เด้อเพื่อนๆ bye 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 จ้ะ